สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมาเด้อกินข้าวง่ายสเต็กกินมะเขือดิน มาเด้อป้ากับลุงเอามักถั่วดินมาฝากจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องค่ะ กินถั่วดิน ต้มแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
2 โมง
ป้ากับลุงต้มมาให้กินเรียบร้อยค่ะ นี่ยังอีกถุงหนึ่ง
เวลาเขาโทรศัพท์
มากินได้จ้า กินถั่วดินนำสาวแตมา นั่งกิน เขาเจ้ากินข้าว เฮากินอิ่มแล้ว
อยู่แม่สวัสดี อยู่ป่ะ สุกไหม
สุกเลย
มันใหญ่อยู่ดกนะ
ผงกว่าตัวนั้น
ดกแหละตัวนี้
ดกบ่
ดกอยู่ เออ พวกกันบ่อไว้เนาะ เป็นบ่อ
ย่านบ่อละลายลงบ่
มันฮ้อนอยู่อะไร นอนตากลมอยู่นอกก็ว่าเหงื่อทั้งหลังเต็มหมด
ขนาดมา
อยู่ใจก็ฮ้อน
เมื่อวานเนี่ยฮ้อน
มื้อนี้ก็ฮ้อน เมื่อวานฝนมาไปให้ซุ่มให้เสียงเลยอะ
10 โมงไปแล้วเนาะ พวกหางไม่ขึ้นมาที่ละ ไม่เต็มเนี่ย แต่ว่า
ในโตโตค่ะพี่น้อง ตึงเนาะ แต่เอ้ยว่ามันตึงเนาะแบบนี้เนาะ แซ่บๆ นำสาวแตเด้อ แขกมากินข้าว มีหยัง แกงหน่อไม้เก่า ต้มปลาเก่า ปลาผ่าเก่า มีแต่ของเก่ามาทีหลัง <laughs> ของเฮ็ดมื้อนี้แหละ เว้าหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่แม่นของเก่าดอก เว้าหยอก เว้าหยอกลุง
เก่าเป็นของเก่า
ไปก็ต้องเลือกไปหมดเลยนะ
เรียกว่า
ไม่ซื้อ
ลาวแล้ว
ซื้อบ่ซื้อละอย่าง
แซ่บๆ จ้า
800 กว่ามันส่งมาให้เบิ่ง ไปลบ 800 กว่ามา แล้วบ่อ่านเลย มันสน ยังบอกว่าให้มาซื้อลาวอีก
อาจจะความจะไทย
อยู่ในอันนี้
ออกเลยจ้ะ
มันแซ่บเนาะ
ออกกลับเลยจ้ะ 59 อ่ะ
ในเด็ดกระตึงค่ะพี่น้องค่ะ
เรามาเขา เวลาซื้อมันบอกแล้ว
มื้อนี้แดดขนาดเด้อ
ไม่
แดดพี่น้อง ว่าก็แดด ถ้าเบิ่ง 3-4 โมงเด้อฝนสิตก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันสาวแตใหม่จ้า สวัสดีจ้า